รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับและนี่คือรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลผมบินบรรลือฤทธิ์ครับ
ผมเอกพันธ์มาเลยฤทธิ์ครับผม
วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับคุณเอกพันธ์
วันนี้นะครับเราอยู่ที่จังหวัดชลบุรีครับอำเภอบางละมุงครับผม
มาบางละมุง
คือพัทยานี่แหละครับ
เรามาทำอะไรครับวันนี้
วันนี้เราก็มาให้กำลังใจครอบครัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ
เอาเป็นว่าทางรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังมาที่ไหนรับรองที่นั่นต้องมีการช่วยเหลือ
ต่อความหวังให้เขาด้วยนะครับ
โอเค ถ้างั้น ไปเลยครับ
ตามไปดูเลยครับ
รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังวันนี้พบกับครอบครัวที่ต้องพบกับความโชคร้าย เมื่อลูกชายที่เกิดมาได้เพียง 7 วัน สมองพิการ ต้องเจาะท้อง เจาะคอ เพื่อให้มีชีวิตรอด และรายได้ทางเดียวที่มาจากการขายของสะสมของพ่อเพียงเท่านั้น
หมอก็แจ้งว่าน้องติดเชื้อในหัว ลูกคุณปัญญาอ่อนนะ เสียใจอยู่นะคะ ว่าทำไมลูกเราต้องเป็นแบบนี้
คุณพ่อรัตนะชื่นชอบการสะสมของเก่าเมื่อครั้งก่อนมีลูก แต่เมื่อรู้ว่าลูกที่เกิดมาต้องพิการช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ทำให้ต้องนำของรักทยอยขายจนหมด
ตอนที่สะสมอยู่ยังไม่คิดครับว่าจะเอามาขายแต่พอมีน้องมามีโควิด ก็ต้องเอาออกมาขายเริ่มออกมาขายครับ
และเมื่อมีรายได้แค่ทางเดียว ฐานะทางบ้านก็ย่อมขัดสน
อ้าวพ่อจะไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
ได้ตังค์เยอะๆนะ
ครับ
บ๊ายบายครับ
ไม่มีเงินแม้กระทั่งซื้อข้าวกิน ในวันที่ลูกต้องเข้าโรงพยาบาล กินข้าวกันแค่วันละมื้อเท่านั้น
ก็ลำบากขึ้นนะครับเพราะว่ามีอุปกรณ์การแพทย์ของน้องต้องซื้ออุปกรณ์การแพทย์ของน้องเข้ามาครับ บางทีก็ขายของได้บ้างไม่ได้บ้างครับ วันนี้เราไม่มีเราก็อยู่กันไปฮะยังไงเราก็จะไม่ทิ้งกันนะจะอยู่ด้วยกันตลอดไปครับ
ลูกเขานะครับเวลาถ้าเด็กไม่นอนนะครับเขาจะต้องอุ้มยันสว่างนะครับ6 โมงเย็นบางที9 โมง 10 โมงนะถ้าลูกไม่หลับนี่เขาก็จะต้องผัดกันอุ้มบางทีก็สงสารกันนะครับเพราะว่าพ่อแม่สองคนนี่ ทรหดจริงนะครับ
ชีวิตของพวกเขาในวันนี้ ไม่รู้ว่าจะเดินต่อไปกันอย่างไรอีกต่อไปแล้ว และเมื่อรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังทราบเรื่อง ก็ไม่รอช้าที่จะเข้าไปให้กำลังใจ หรือนี่จะเป็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ของพวกเขา
น้องเบียร์ก็เห็นอย่างเงี้ยก็คือเหมือนกับว่าเด็กๆทั่วๆไปว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องจนถึงตอนเนี้ยเป็นอย่างนี้ได้ยังไงฮะ
ตอนท้องอ่ะ คลอดน้องคลอดประมาณ7 เดือนค่ะ7 เดือนน้องคลอดก่อนกำหนด จะมีแม่ตกเลือดค่ะ ตกเลือดแล้วก็ไปโรงพยาบาลแล้วก็เลยหมอก็เลยฉีดยาระงับคลอดไว้2 คืน แต่เอาไม่อยู่ก็เลยคลอดออกมาพอคลอดออกมาแล้วน้องติดเชื้อในหัว ก็ต้องไปนอนในตู้อบประมาณ1 เดือนกับอีก10 วันค่ะ แล้วคุณหมอ
อยู่ในตู้อบเนี่ยนะ
ค่ะคุณหมอก็แจ้งว่าน้องสมองพิการนะ
ครับ
แล้วได้ข่าวว่า ชอบสะสมของเก่า ตั้งแต่มีลูกคนนี้ขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ของที่เรารักมาตั้งแต่ที่เราเก็บมาเนี่ย
หมดเลย
ครับ
ได้ข่าวว่าค่อยๆเอาของออกมาขายเอาของมาขายเพื่อจะเอาเงินมาเป็นค่ารักษาพยาบาลลูก
ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ ไม่เสียดายของเหรอ
ไม่เสียดายครับก็คือผมคิดว่า ถ้า ผมยังมีชีวิตอยู่แต่ผมก็หาใหม่ได้ครับ แต่ลูกเรา
แต่ ชีวิตเดียว
ใช่ครับชีวิตเดียวถ้าเสียไปแล้วก็ไม่รู้จะเอาคืนได้ป่ะคงเอาคืนไม่ได้ครับ
เอาแล้วทุกวันนี้รายได้มาจากไหนกันนะ
คุณแจ็คไง
คนเดียวค่ะ
คุณแจ็คคนเดียว
แฟนคนเดียว
ทำอะไร
ขายของเก่า
ค่ะ มันก็จะซื้อต่อมาอีกทีหนึ่งทีนี้
ซื้อมาขายไป ซื้อมาขายไป
ยังร้องไห้กันสองคนเลยมีไหม ทุกข์มากๆเลยอะ
เคยกินนั่งกินข้าวกับน้ำปลาค่ะ
เคยมองย้อน ว่าทำไมเขา ลูกเขาสมบูรณ์ทำไมลูกเราเป็นอย่างนี้
น้องก็พูดไม่ได้แต่เวลาเราเห็นลูกชักเนี่ยเรามีความรู้สึกยังไง
สงสารเขาค่ะ คงจะทรมานคงจะแบบเหมือนจะเขาจะหายใจไม่ออกประมาณนี้ค่ะ
สงสาร
ค่ะ
อยากเป็นแทน นะ ร้องไห้กันบ่อยไหมกับลูก
คือ ถ้าหากแฟนไม่อยู่นะคะ แม่อยู่คนเดียวอย่างเงี้ยแม่จะร้องค่ะ
เพราะอะไรถ้าแฟนอยู่จะไม่ร้อง
เหมือนมีเพื่อนคุย
เหมือนให้เรารู้ว่าเราแข็งแรงนะ
ค่ะ
เราสามารถดูแลลูกได้นะแต่ถ้าสามีไม่อยู่ปุ๊บเรากับลูกสองคนก็ต้องร้องไห้กัน
ค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้ทางรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังก็ ถือว่าเป็นกำลังใจให้นะครอบครัวนี้แล้วก็ อะไรก็แล้วแต่ถ้าเรามีความหวังแล้ววันหนึ่งเนี่ยหวังที่เราหวังไว้อาจจะสมหวังก็ได้นะครับวันนี้ทางรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเราจะมอบเงินให้ 10,000 บาทนะครับ นี่ครับพร้อมด้วยถุงยางชีพนะครับ
คุณแม่แล้ว ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับและเป็นขวัญและกำลังใจนะครับในการต่อสู้ชีวิตนะครับ
หาซื้อของเข้าร้านเข้ามาขายร้านครับมาเป็นทุน ซื้ออุปกรณ์หลักๆ คือซื้ออุปกรณ์การแพทย์ให้ลูกครับ อันนี้สำคัญมากครับขาดไม่ได้นะครับ
คุณผู้ชมคิดเหมือนผมไหมครับว่าคือลูกเขานี่คือตัวประสานใจ เป็นตัวประสานความสุขในครอบครัว พ่อจะทำงานมาเหนื่อยขนาดไหน แม่จะอยู่ดูแลลูกเหนื่อยขนาดไหน แต่เวลาเขามาเจอกัน3คนพ่อแม่ลูกนี่คือดวงใจ ที่จะทำให้เขาอยู่รอดปลอดภัยครับ
ครับวันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัว ของน้องเบียร์ครับผม
ต้องขอขอบคุณเรื่องราวการสู้ชีวิตของครอบครัวคุณนิสาชนที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา แม้ว่าจะยากลำบากเพียงใดก็ตาม รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล